เราไม่ได้บรรยากาศนี้อาจารย์อยู่เนี่ยสบาย
อืม
มีบรรยากาศนะอยู่ใน หุบเขาเลยเห็นไหมครับเห็นอยู่หุบเขาไหมฮะสถานที่จะพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ชุดอะไรฮะอาจารย์เนี่ย
66ซิ่ว
หกซิ่วเป็นตะกรุดหรือเปล่าครับ
ครับตะกรุด6ซิ่ว168
โอ้เป็นตะกรุด
เฮงๆรวยๆตลอดกาล
ซิ่ว168นะฮะ
เฮงๆรวยๆ
เฮงๆรวยๆตลอดกาลความหมายเป็นอย่างนั้น นะครับ แต่เขาสุนโมนะครับเอาความคืบหน้าข่าวมาฝากครับ อันนี้ก็จะเป็นแพรปลูกเสก ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> เวอร์ชั่นใหม่ที่จะปลุกเสก
แทนโบสถ์ได้
สี่มุมเนี่ยคืออะไรฮะอาจารย์ สี่
สี่มุมคือพระอธิษฐานจิตนั่งแต่ละมุม
โอ้เอางี้เลยนะ
แต่น่าจะไม่เสร็จทันก็ต้องลงไปในแพนั่นแหละหมด
เนอะ
พุทธาภิเษก
แล้วเสร็จแล้วจะสวยนะผู้ชมเห็นไหม อาจารย์ก็ตั้งใจทำนะฮะทุนทรัพย์ก็ไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ นะก็ร่วมบริจาคกับพระอาจารย์ได้นะร่วมสร้างที่วัดเขาสุนโมนี่นะฮะหรือสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมครับ นะบรรยากาศเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อที่พื้นที่ของที่สำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมนะครับท่านผู้ชม นะบรรยากาศฝนมาแล้วฮะ นี่ไม่พ้นเรื่องฝน ให้เขามาเป็นหน้าเขาแล้วนะอาจารย์เนาะเป็นหน้าฝนแล้วนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่